ครับ สวัสดีครับ ขาโคก channel เด้อครับ ช่องใหม่ ช่องน้อยๆ ครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ สดชื่นครับ พามาดูเลยครับ เรื่อยๆ นี่กระท่อม โอ้ กกแคครับ กกแค ยามนั้นก็ดอกร่วงเกลี้ยวขาวคลุ้นะครับ เก็บต้มกินก็อร่อยดีครับ มีสระน้ำทางข้างนะครับ เฮ้ย ข้างครับ ตอนเช้าครับ ตะวันกำลังจะขึ้นจากท้องฟ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 20 ครับ ประมาณนี้นะ ผมก็ชอบมาเดินเล่นตอนเช้าๆ นะครับ สูดออกซิเจนให้เต็มปอดก่อนที่ไปทำงานทำการครับ นี่ครับ เสียงนก เสียงการ้องเกลี้ยวเลย นกเขา นกอะไรร้องเกลี้ยว จิกกระจอกครับ สระน้ำเย็นจ้อยครับ สระน้ำตอนเช้า มาสูดอากาศก่อนงาน ประมาณนี้แหละครับ มีกระท่อมปลายนาละครับ ปลายนา ปลายนา เห็นคนตะบ้านบอกท่านหายคิดถึงเลยว่างั้น ถึงว่ามึงถ่ายน้อยจักไว้ว่า ผมถ่ายดูครับ จัดให้เลยครับ จัดให้เต็มเลย ดูซะเด้อแก <laughs> ครับ ดูซะนี่ เว้ย มีสระน้ำ แล้วนั่นลมมันกระแทกมาจากนู่นเลย สระน้ำปุ๊บ ตีขึ้นมานี่ ตีขึ้นมากระท่อมนี่ครับ ท่อมขึ้นมานี่ ตีขึ้นมากระท่อมปุ๊บ เองนั่งปุ๊บเย็นจ้อยครับ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าตอนเย็นตอนไหนคือกันครับ กระท่อมนี่เย็นครับ ลมมันพัดมาตีมา นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งบ้านอีก บ้านนอกเองครับ นี่ครับ ข้าวป่าข้าวทรงกำลังเขียว กะจีดีครับ หญ้าเด้งไอ้เด้งปนกระทามันเด้อครับ มันธรรมชาติ นู่นมีช้างใหญ่พร้อมครับ ซูมไปดูครับ เฮ้ย มีช้างใหญ่ดู <laughs> สวนเขาครับ อันนั้นตลาดใหม่ครับ เขาจัดดอกมงดอกไม้ให้คือกันครับ ท้องฟ้าก็ นกบินผ่าน กำลังผ่านเห็นไหมครับนะ เช้า ตะวันกำลังยีขึ้นเชิงเมฆบังนิดนึงครับถึงช่วงฝนที่ตกขึ้นไงพายุเขาไงเขาว่าครับ นี่ครับบ้านผมบ้านนอกผมครับ ดูกันครับ ครับผมจักหน่อยผมไปทำงานนะครับ งั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหนึ่งเด้อครับ ช่องใหม่ครับช่องน้อยๆครับขาโคก channel ครับอย่าลืมกันนะครับพี่น้อง เข้าไปชมได้ทาง YouTube เด้อครับทาง YouTube ก็ทำไปไงครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ครับผมไงก็สวัสดีครับขอบคุณนะครับ